เรากำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของปี ในค่ำคืนที่ราคาทองคำถูกแรงเหวี่ยงจากมหาอำนาจ ดึงไปคนละทิศคนละทางพร้อมกัน นี่คือคืนที่คนที่มีแผนการเท่านั้น ที่จะยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางพายุ ข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามา หากคุณมองดูหน้าจอเทรดในตอนนี้ คุณจะเห็นว่าทองคำไม่ได้เคลื่อนที่แบบนิ่ง ๆ อย่างที่เคยเป็น แต่มันกำลังแกว่งตัวตามจังหวะการหายใจของเศรษฐกิจโลก ดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีสัญญาณอ่อนแรงลงเล็กน้อย ซึ่งเปรียบเสมือนออกซิเจนที่ช่วยพยุงราคาทองคำเอาไว้ ไม่ให้ทรุดตัวลงไปมากกว่านี้ ขณะที่ฝั่งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่น่าอึดอัดใจ ทำให้พื้นที่ในการปรับตัวขึ้นของทองคำถูกกำแพงล่องหนกั้นเอาไว้ ส่วนค่าเงินบาทของไทยเราเริ่มแข็งค่าขึ้นมาบ้าง ซึ่งปัจจัยนี้เองที่เป็นตัวกดดันให้ราคาทองคำในประเทศ ไม่สามารถทะยานขึ้นได้เต็มที่ตามแรงส่งของราคาโลก ภาพรวมในค่ำคืนนี้ ผมให้นิยามว่าเป็นการ rebound ในโหมดความเสี่ยงระดับกลางถึงสูง คุณสามารถเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นได้ครับ แต่มีข้อแม้ที่สำคัญที่สุด คือห้ามไล่ราคาเด็ดขาด และต้องอดทนรอให้ตลาดยืนยันจังหวะให้เราเห็นชัดๆ เสียก่อน เราต้องย้อนกลับไปมองภาพกว้าง เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมวันนี้ ทองคำถึงดื้อรั้นไม่ยอมไปไหนเสียที หากเราเปรียบเทียบกับสถานการณ์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เราจะพบว่าความผันผวนในตอนนี้ มีรากฐานมาจากความไม่แน่นอนของนโยบายการเงินสหรัฐ ที่ยังคงก้ำกึ่งระหว่างการคุมเข้ม หรือการผ่อนคลาย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนการถือครองทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีปันผล มาเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ระดับแผ่นดิน รอยเตอร์สรายงานว่า โดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศบรรลุข้อตกลงทางการค้าครั้งสำคัญกับประเทศอินเดีย โดยมีการตัดสินใจลดภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดีย เหลือเพียง 18%จากเดิมที่เคยสูงถึง 50%นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขทางภาษีเท่านั้น แต่มันคือหมากรุกทางการเมืองโลกที่แยบยลที่สุด หากเราจำกันได้ในช่วงสมัยแรกของทรัมป์ การตั้งกำแพงภาษีคืออาวุธหลักที่ใช้บีบคู่ค้า แต่ในรอบนี้เขากลับใช้การลดภาษีเป็นเครื่องมือในการสร้างพันธมิตร เพื่อปิดล้อมคู่แข่งรายอื่น เพราะเงื่อนไขที่อินเดียต้องแลกมา คือการลดปริมาณการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียอย่างมีนัยสำคัญ และต้องยอมเปิดประตูการค้าให้สินค้าจากสหรัฐเข้าไปมีบทบาทมากขึ้น สัญญาณนี้คือการประกาศเข้าสู่โหมด Risk-on หรือการเปิดรับความเสี่ยงแบบเต็มตัว เพราะนักลงทุนทั่วโลก เริ่มมองว่าความเสี่ยงจากนโยบายทางการเมืองที่เคยตึงเครียดกำลังถูกจัดการด้วยข้อตกลงที่ได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ส่งผลให้เงินทุนมหาศาลเริ่มไหลออกจากทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย กลับเข้าไปหาตลาดหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อย่างรวดเร็วทำให้ทองคำถูกกดดันในระยะสั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทว่าตลาดเองก็ยังไม่กล้าเดินหน้าแบบสุดทาง เพราะรอยเตอร์อีกชิ้น ได้สะท้อนผ่านรายงานการประชุมธนาคารกลางเกาหลีใต้ว่า ผู้กำหนดนโยบายหลายคนยังมีความห่วงใยอย่างหนักในเรื่องค่าเงินวอนที่อ่อนแอ และเสถียรภาพทางการเงินในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งหากเรามองลึกไปถึงโครงสร้างหนี้ในฝั่งเอเชีย จะพบว่าแรงกดดันจากค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าลง ตามแรงกดดันทางการค้า ก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงค่าเงินวอน และค่าเงินบาทไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้ทำให้ภาพรวมในตอนนี้ ดูเหมือนว่าการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินทั่วโลก อาจจะเกิดขึ้นช้ากว่าที่นักลงทุนคาดหวังเอาไว้มาก ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าสำคัญต่อทิศทางราคาทองคำอย่างยิ่ง เพราะตราบใดที่โลกยังติดอยู่ในกับดักของโหมดดอกเบี้ยสูงยาวนาน ทองคำก็จะถูกบีบคั้นพื้นที่ในการเติบโต ตามกลไกธรรมชาติ เราต้องไม่ลืมว่า ทองคำกับอัตราดอกเบี้ย เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวตรงข้ามกันเสมอ เมื่อดอกเบี้ยเงินฝากหรือดอกเบี้ยพันธบัตรยังจูงใจนักลงทุนรายใหญ่ การจะมาถือครองทองคำเฉยๆ โดยไม่มีกระแสเงินสดกลับมา จึงเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักสำหรับวาฬในตลาด ข้ามไปดูฝั่งยุโรปที่ให้สัญญาณแบบสองหน้าทำให้เหล่านักเทรดต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ รอยเตอร์สอ้างข้อมูลจาก World Panel by Numerators ระบุว่า อัตราเงินเฟ้อในหมวดอาหารของอังกฤษ ชะลอตัวลงมาอยู่ที่ 4.0%ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา หากเราลองวิเคราะห์ย้อนหลังไปในช่วง 12 เดือนก่อนหน้า เงินเฟ้ออังกฤษเคยพุ่งทะยาน จนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทวีป การปรับตัวลดลงในครั้งนี้ ในมุมหนึ่ง มันคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ทำให้ตลาดเริ่มมีความหวังเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งเป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อทองคำแต่อีกมุมหนึ่ง หากนักลงทุนตีความว่า นี่คือสัญญาณของสภาวะ soft landing หรือการลงจอดของเศรษฐกิจที่นุ่มนวล ซึ่งหมายความว่าเศรษฐกิจไม่ได้พังทลายอย่างที่กลัวกัน แต่กลับค่อยๆ เข้าสู่สมดุล เงินทุนก็อาจจะสะบัดกลับไปหาตลาดหุ้นกลุ่มบริโภค หรือกลุ่มอุตสาหกรรมได้เช่นกัน ขณะที่เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ก็ยังคงเป็นกองไฟที่สุมขอนอยู่ตลอดเวลา รอยเตอร์รายงานคำแถลงของที่ปรึกษาด้านการทูตของผู้นำ UAE ว่า ตะวันออกกลางในตอนนี้ไม่ต้องการเห็นการขยายตัวของสงครามระหว่างสหรัฐและอิหร่าน และกำลังพยายามผลักดันให้มีการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์อีกครั้ง โดยมีกำหนดการนัดพูดคุยกันในวันศุกร์นี้ที่ประเทศตุรกี แม้หน้าข่าวจะดูเหมือนความตึงเครียดกำลังจะคลี่คลาย แต่สำหรับนักลงทุนมืออาชีพ คุณต้องเข้าใจว่าระหว่างทางไปถึงวันศุกร์คือช่วงเวลาที่ความผันผวนจะรุนแรงที่สุด เพราะเพียงแค่มีข่าวลือ หรือสัญญาณที่ผิดพลาดเพียงนิดเดียว หรือการออกมาให้สัมภาษณ์ที่แข็งกร้าวของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ราคาทองคำก็พร้อมจะกระโดดขึ้นหรือลงได้ทันที ดังนั้น ทองคำจึงยังคงสถานะการเป็นประกันภัยที่สำคัญ ที่ไม่มีใครกล้าปล่อยมือออกไปทั้งหมด หากเราย้อนไปดูเหตุการณ์ความขัดแย้งในอดีต ทองคำมักจะทำหน้าที่เป็นโล่กำบังที่ดีที่สุดเสมอ ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนนี้เอง และภาพรวมจากรายงานของบลูมเบิร์กก็ชี้ให้เห็นว่า หุ้นในฝั่งเอเชียมีการดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงตามตลาดหุ้นสหรัฐ ขณะที่ทองคำเองก็สามารถ rebound กลับมาได้ในระดับหนึ่ง สิ่งนี้บอกเราว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือการ reset position หรือการปรับพอร์ตลงทุนรายใหญ่ เขาต้องการความสมดุลในพอร์ตมากกว่าจะเป็นการยืนยันว่า ความเสี่ยงในโลกได้หายไปแล้วจริง ๆ ดังนั้นเย็นนี้ ผมจึงอยากให้คุณวางแผนการเล่นแบบระมัดระวังที่สุด โดยแบ่งออกเป็น 2 เส้นทางหลัก เส้นทางแรกคือการรอซื้อเมื่อราคาย่อตัว หรือ buy on dip สำหรับคนที่ต้องการต้นทุนที่ได้เปรียบ ซึ่งผมมองว่าการรอรับในจุดที่คนส่วนใหญ่ตกใจขาย คือกลยุทธ์ที่สร้างกำไรได้ยั่งยืนที่สุด และเส้นทางที่ 2 คือการเข้าซื้อตามเมื่อราคายืนยันแนวโน้ม หรือ follow buy สำหรับคนที่ต้องการความชัวร์ ในตอนนี้ ราคาทองคำ spot แกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ 4,930 ดอลลาร์ และราคาทองไทย ประเมินเอาไว้แถว 73,400 บาท ซึ่งนี่เป็นราคาประเมินจากราคา spot และค่าเงินบาทวินาทีนี้ ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากบางแหล่งข้อมูลได้เล็กน้อย เรามาลงรายละเอียดที่กลยุทธ์ทองคำ spot กันก่อน เส้นทางแรกคือ buy on dip ผมแนะนำให้คุณใจเย็นๆ และรอเข้าซื้อที่ระดับ 4,720 ดอลลาร์ และ 4,660 ดอลลาร์ ทำไมต้องเป็นระดับนี้ เพราะหากเราดูจากสถิติราคาย้อนหลัง 48 ชั่วโมง จุดนี้คือโซนที่มีแรงซื้อสะสมค่อนข้างหนาแน่น และมีนัยสำคัญทางจิตวิทยา โดยตั้งเป้าหมายทำกำไรในระยะสั้น อยู่ที่ 4,900 ดอลลาร์ และ 4,950 ดอลลาร์ ส่วนจุดที่ต้องยอมตัดขาดทุน หรือ stop loss ที่สำคัญที่สุด คือเมื่อราคาหลุด 4,630 ดอลลาร์ลงไป เพราะนั่นอาจหมายถึงการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงในระยะสั้นที่รุนแรง เส้นทางที่ 2 คือ Follow Buy คุณควรรอให้ราคาสามารถยืนเหนือระดับ 4,960 ดอลลาร์ให้ได้จริงเสียก่อน เป้าหมายทำกำไรถัดไปจะอยู่ที่ 5,050 ดอลลาร์ และไปจบที่ 5,120 ดอลลาร์ โดยวางจุด stop loss ไว้ที่ 4,920 ดอลลาร์ มาดูที่กลยุทธ์ทองคำไทยกันบ้างครับ เส้นทางแรกคือ Buy on Dip ให้พิจารณาเข้าซื้อที่ระดับ 70,300 บาท และ 69,400 บาท เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 72,900 บาท และ 73,700 บาท ส่วนจุด stop loss อยู่ที่ 68,900 บาท และเส้นทางที่ 2 Follow Buy เมื่อราคาสามารถยืนเหนือ 73,800 บาทได้จริง เป้าหมายทำกำไรต่อไปคือ 75,200 บาท และ 76,200 บาท โดยมีจุด stop loss สำคัญที่ 73,200 บาท นอกจากตัวเลขเหล่านี้แล้ว ผมอยากให้คุณพิจารณาปัจจัยเสริมเรื่องค่าเงินบาทด้วย เพราะในตอนนี้เงินบาทไทยเรามีโอกาสผันผวนตามสกุลเงินในเอเชียอย่างมาก หากเงินบาทกลับมาอ่อนค่า ราคาทองคำไทยจะพุ่งสูงขึ้นเร็วกว่าทองคำโลก แต่ในทางกลับกัน หากบาทแข็งค่า แรงกดดันต่อราคาทองไทยก็จะเพิ่มมากขึ้น สรุปเชิงปฏิบัติการสำหรับค่ำคืนนี้ หากตลาดยังสลับอารมณ์ไปมาตามกระแสข่าวที่ยังไม่นิ่ง ขอให้คุณเน้นไปที่การเข้าซื้อ เมื่อราคาย่อตัวลงมาในโซนที่คุ้มค่า และมีความเสี่ยงต่ำที่สุด จงเป็นผู้ล่าที่มีความอดทน อย่าทำตัวเป็นเหยื่อที่กระโจนเข้าหาแสงสีเขียวของกราฟ เพียงเพราะกลัวว่าจะตกขบวน แต่ถ้าราคาสามารถพุ่งทะลุ และยืนเหนือด่านสำคัญที่ให้ไว้ได้จริง ค่อยพิจารณาใช้แผนตามน้ำหรือ follow buy เพื่อเก็บกำไรในช่วงที่ราคามีกำลังเร่งตัว จำไว้นะครับว่า ในคืนที่มีความผันผวนสูงเช่นนี้ คนที่เป็นผู้ชนะ ไม่ใช่คนที่รวดเร็วที่สุด แต่คือคนที่นิ่งที่สุด และสามารถปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ได้อย่างแม่นยำที่สุด ตลาดทองคำคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งสปรินต์ระยะสั้น จงรักษาวินัยในการลงทุน ให้เหมือนกับการรักษาชีวิตพอร์ตของคุณ เพราะโอกาสในการทำกำไรจะมีมาให้เราเสมอ สำหรับคนที่มีสติและมีความพร้อม หากคุณพลาดโอกาสในวันนี้ พรุ่งนี้ตลาดยังคงเปิดรอคุณเสมอ แต่ถ้าคุณพลาดจนหมดเงินทุน ตลาดอาจจะไม่ให้โอกาสคุณอีกเลย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและโชคดีกับการลงทุนในค่ำคืนนี้ ขอให้ผลกำไรอยู่เคียงข้างคุณ และทุกการตัดสินใจนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ข้อมูลวิเคราะห์ที่เข้มข้นในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเทรด และรักษาสุขภาพใจให้เข้มแข็งในทุกสภาวะตลาด สวัสดีครับ